ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลย คือตอนนี้เรากำลังจะเริ่มขั้นตอนของการนำภาพและการสร้างเนื้อหามาใช้ในการทำ Flipbook หรือ E-book นะคะ ก่อนอื่นค่ะ ถ้าใครที่มีภาพอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถรอหรือว่าข้ามไปดู อี พี ถัดไปได้เลย แต่สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ไม่รู้ว่าจะสร้างภาพยังไง จะใช้ภาพอะไรดีในการทำฝึกตัวเองในการทำเรื่องของ e-book หรือ Flipbook นะคะ เดี๋ยวครูนุ่นจะเอาภาพจะแชร์ เอ่อ แชร์ไฟล์ภาพไฟล์รูปไว้ให้ใต้คลิปสอนด้วยนะคะ เพื่อสะดวกแก่การนำไปทดลองใช้ แล้วก็หลังจากที่เรียนรู้แล้วเนี่ย ก็สามารถนำไปสร้างเองได้จากขั้นตอนที่ครูนุ่นจะอธิบายต่อไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนแรกเรามาที่ Canva นะคะ เวลาเข้ามาจาก Canva แล้วสำหรับคนที่เคยใช้โปรแกรม Canva แล้วก็ไม่น่ายาก แต่ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้เลยเนี่ย ก็สามารถเข้าไปหน้าเบราว์เซอร์นะคะ ธรรมดาได้เลย เข้าเบราว์เซอร์แล้วก็พิมพ์คำว่า Canva เฉยๆนะคะ C A N V A นะคะ แล้วก็เขาเขาจะขึ้นอยู่ เอ่อ เว็บแรกเลยนะคะ เป็น เป็น top ของหน้าแรกที่เราค้นหาเลย ก็ทำการคลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้สมัครเนี่ย สามารถทดลองใช้ฟรีได้ สามสิบ วันนะคะ โดยการสมัครเข้า เอ่อ ใช้งานใช้บัญชีผูกกับบัญชี Google ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เป็น เอ่อ ครูนะคะ หรือนักศึกษานักเรียนเนี่ย สามารถส่งเอกสารเข้าไปสมัครแล้วขอเป็น ไอ ดี ของขอเป็นผู้ใช้งานที่ทำเกี่ยวกับด้านการศึกษาเนี่ย Canva เขาใจดี เขาจะให้เป็น วี ไอ พี นะคะ ให้เหมือนกับว่าให้เราปลดล็อกในฟังก์ชันหลายๆฟังก์ชันนะคะ แต่ไม่สามารถนำไปทำเพื่อการค้าหรือ หรือนำไปเผยแพร่เพื่อหารายได้อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าออกแบบสร้างสรรค์ชิ้นงานเยอะๆแล้วนำมาเผยแพร่แบ่งปัน เอ่อ กันในระบบเรื่องของการศึกษาเนี่ย Canva เขาก็จะพิจารณาให้นะคะ ก็เอกสารที่จะใช้เนี่ยก็จะมี เอ่อ ใบถ้าเป็นนักศึกษาก็จะเป็นบัตรนักศึกษาบัตรนักเรียนวุฒิบัตรต่างๆหรือเกรดหรือเอกสารที่ยืนยันว่าเราเป็นนักเรียนหรือนักศึกษาอยู่นะคะ ส่วนครูหรือบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยก็จะใช้เรื่องของบัตรพนักงานตัวเองบัตรข้าราชการแล้วก็เอ่อเอกสารวุฒิบัตรต่างๆที่สื่อสารให้ให้ชัดเจนว่าเราเป็นผู้สอนต้องการที่จะเรียนรู้งานของ Canva ออกแบบงาน Canva ใบงานหรือต่างๆเนี่ยเอาไปใช้ในชั้นเรียนของเราค่ะ Canva เขาก็จะพิจารณาจากเอกสารต่างๆที่ส่งไปนะคะอ่ะทีนี้ครูนุ่นขออนุญาต ข้ามขั้นตอนการสมัครนะคะ มาที่กรณีที่เรามี ไอ ดี แล้วเรามีชิ้นงานอยู่ในนี้แล้ว พอคลิกเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเข้ามาในหน้าที่เป็นบัญชีเลย ส่วนใครที่จะสนใจจะมาเรียนงานในชั้นเรียนของครูนุ่นนะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ หลังไมค์ก็ได้หรือว่าจะโพสต์ใต้คลิปไว้ก็ได้ค่ะว่าขอสมัครเข้าชั้นเรียน Canva ครูนุ่น ก็เดี๋ยวจะทำการให้เข้ามาในชั้นเรียน แล้วก็สามารถเรียนรู้ในงานในชั้นเรียนได้ด้วย แล้วก็เอางานที่รุ่นดีไซน์แล้วเอาไปใส่แชร์ไว้เนี่ยเอามาเผยแพร่ได้ด้วยนะคะ ก็สามารถไปฝึกวิชากันในนั้นได้นะคะ แล้วก็มาแบ่งปันกันในในอนาคตค่ะอ่ะ ทีนี้ขออนุญาตปิดหน้านี้ก่อนนะคะ อ่า มาถึงชิ้นงานค่ะ เมื่อเราเจอชิ้นงานของเราแล้วนะคะ เราก็ทำการคลิกที่ชิ้นงานมันจะแสดงหน้าตานี้เลยนะคะ หน้าตานี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันใหม่ของของ Canva เขาก็จะปรับรูปโฉมไปเรื่อยๆ อันนี้ที่จะบอกค่ะว่าสิ่งที่เห็นบนหน้าจอทั้งหมดเนี่ยออกแบบด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นจะสบายใจเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์นะคะ แน่นอนไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ เพราะว่าตัวเราออกแบบเองนะคะ คำพูดคำอะไรนี้อาจจะอาจจะเอามาจากในหนังสือนิทานบ้าง หรืออาจจะเอามาตกแต่งคำให้มันดูกระชับขึ้นอย่างนี้นะคะ เป็นต้น แต่ว่าเราเอามาใช้ในการศึกษาค่ะ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของลิขสิทธิ์นะคะ ก็จะอย่างภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ เราใช้ เอ ไอ นะคะของ Canva generate ภาพขึ้นมา เดี๋ยวใน อี พี ถัดไปเนี่ย เดี๋ยวอาจจะเอามาสอนในเรื่องนี้ว่าการสร้างภาพ สร้างการ์ตูนนะคะ หรือนิทานสั้นๆเนี่ย หรือว่าบทเรียนสั้นๆเนี่ย จะจะใช้วิธีการไหนในการ generate ภาพให้ เอ ไอ เขาออกแบบภาพให้ค่ะ ภาพส่วนนี้คือทั้งหมดเนี่ยครูนุ่นออกแบบร่วมกับ เอ ไอ นะคะ แล้วก็นำตุ๊กตาต่างๆนี่นะคะ นำรายละเอียดพวกนี้จาก Canva ที่เขามีให้บริการอยู่แล้วเนี่ย เอามาประกอบภาพค่ะ กล่องข้อความ Canva ก็มีบริการให้นะคะ แล้วก็แค่ไปเอาข้อความมาวางไว้อย่างนี้เป็นต้น เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ รู้สึกว่าในแม่แบบนี้จะมีนิทานที่ที่คุณนุ่นทำเองไว้น่าจะประมาณ สี่ถึงห้า เรื่องนะคะ แต่จะมาสอนหนึ่งเรื่อง อ่า หนึ่งเรื่องนะคะ เอาเรื่องแรกเลยละกัน เรื่องนิทานอีสปเรื่องลิงกับเต่าเรื่องนี้นะคะ อ่า ก็ เอ่อ ขอข้ามขั้นตอนการออกแบบไปเลยละกัน แต่ว่าจะสอนเรื่องของการนำเป็นไฟล์ อันนี้เป็นไฟล์ภาพ แต่เราจะเจนจากภาพนี้ไปเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เลย โดยที่ Canva เขาก็มีบริการในเรื่องของการเซฟเป็นจากรูปเป็น พี ดี เอฟ ได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน กรณีนี้ค่ะเราออกแบบภาพนี่คือภาพหน้าปกนะคะ ภาพหน้าปกนิทานอีสปเนี่ยคือหน้าสองอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตโหลดไว้ก่อนโหลดไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปฝากไฟล์เพื่อจะเอาลิงก์ไปวางนะคะ เวลาจะเอาไปใช้นะคะ ให้กดที่แชร์มุมบนด้านขวานะคะ เสร็จแล้วเลือกประเภทไฟล์ค่ะ ประเภทนี้เราสามารถเลือกเป็นไฟล์ภาพได้เลยนะคะ ก็คือเป็น พี เอ็น จี นะคะ แนะนำ Canva แนะนำมาว่าภาพนี้ก็จะสวยจะคมน่าใช้นะคะ เขาแนะนำเสร็จปุ๊บเราก็เลือกจำหน้าค่ะ เพราะตอนนี้มีประมาณ สี่สิบ หน้านะคะ อย่างที่บอกก็เลือกหน้านี้ หน้านี้คือหน้าสองค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยหน้าสองนะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นหน้าสอง กดดาวน์โหลดค่ะ หลังจากนั้นถ้าเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ จะใช้เวลาไม่นานค่ะ เขาก็จะโหลดเข้าไปไว้ใน เอ่อ น่าจะเป็นอยู่ใน Document แต่อยู่ในส่วนของดาวน์โหลดนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่บาง บางท่านจะจัดเก็บไฟล์ดาวน์โหลดไว้ที่ไหนนะคะ ก็ไปเซตและตั้งค่าให้ดีแล้วกันนะคะอ่ะหน้าปกเราโหลดไปแล้ว ทีนี้เราจะโหลดเนื้อหาของนิทานนะคะ เนื้อหาของนิทานทั้งหมดนะคะ ก็จะตั้งแต่หน้าสองนะคะ หน้าสาม หน้าสี่ หน้าห้า หน้าหก หน้าเจ็ด หน้าแปด หน้าเก้า อ่า ถึงหน้าเก้านะคะ ก็คือหน้าสองถึงหน้าเก้าค่ะ ทีนี้เราก็กดไปที่แชร์ใหม่นะคะ แล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลด เลือกเป็นไฟล์ค่ะ ทีนี้เราจะเลือกเป็นมาตรฐานนะคะ คือ พี ดี เอฟ พี ดี เอฟ ไฟล์ พี ดี เอฟ เลย จากหน้าไหนก็คือจากหน้าสอง แล้วก็ใช้ขีดนะคะ ถึงหน้าเก้า ก็จะเป็นหน้าสองถึงหน้าเก้าค่ะ แล้วก็กดเสร็จสิ้น พอเสร็จสิ้นเสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลด จากนั้นเขาจะทำการดาวน์โหลด เรียบร้อย ทีนี้เราไปดูค่ะว่ามันอยู่ไหมนะคะ ของคุณนุ่นจัดเก็บไว้ใน Document แต่อยู่ในส่วนของดาวน์โหลดค่ะ นี่มาแล้วนะคะ ภาพ อันนี้ภาพหน้าปกนะคะ ภาพหน้าปก อันนี้เป็นนิทานของเราแล้ว เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ พอดับเบิลคลิกมาเปิดดูเนี่ย เขาก็จะลิงก์ให้แบบนี้เลย น่าจะต่อกันอย่างนี้เลยนะคะอ่ะหลังจากนั้นปิดไปก่อน เราจะไปในขั้นตอนของการอัปโหลดรูปหน้าปกเก็บไว้ก่อน อย่างที่บอกค่ะว่าอันนี้คือสอนในเรื่องของแนะนำในเรื่องของการใช้โปรแกรมอัปโหลดรูปแล้ว แล้วก็ฝากไว้ในไดรฟ์ของเรา โดยวิธีการอัปโหลดรูปค่ะ เลือกไฟล์ ก็เลือกรูปหน้าปกของเรานะคะ แล้วก็กด Open หลังจากนั้นตั้งชื่อค่ะ อ่ะ ตั้งชื่อ อ่ะ ลิงกับเต่า เสร็จแล้วบันทึกข้อมูลค่ะ ใช้เวลาสักครู่ค่ะ อึดใจ หลังจากนั้นเขาจะ generate ให้แล้วก็ให้เป็นตัวลิงก์มาโดยที่เราใช้วิธีเพียงแค่คลิกเดียวในการ Copy เห็นปุ่ม Copy ไหมคะ นี่เป็นตัวอย่างภาพนะคะ คลิกเขาก็จะโชว์ขึ้นมาให้ เสร็จแล้วกด Copy หนึ่งครั้งค่ะ หลังจากนั้นไปยังไฟล์ของเรา นี่ไฟล์ของเรา เสร็จแล้วบอกไปแล้วนะคะว่าคอลัมน์ D จะเป็นคอลัมน์ที่วางภาพหน้าปกค่ะ ลบของเก่าออกก่อน ตัวอย่าง อ่ะ ทีนี้ Ctrl V เลยค่ะ หรือจะกดวางก็ได้นะคะ ทีนี้หน้าปกเรียบร้อยแล้ว เหลืออะไร เหลือเนื้อของมันค่ะ เนื้อของเอ่อไฟล์ที่เราจะนำลิงก์มาฝากตรงนี้นะคะ ทีนี้ใกล้ถึงฝั่งแล้วค่ะ อีกนิดเดียวเท่านั้นใน อี พี หน้านะคะ จะสอนในเรื่องของการเอาลิงก์มาวางเลย แต่ อี พี เนี้ยจะต้องสอนเรื่องของการสมัคร สมัครการใช้งานตามคู่มือนี้ก่อนนะคะ ที่ให้ดาวน์โหลดมาเก็บไว้ตั้งแต่ อี พี แรกเลย ก็คือคู่มือการสมัครเข้าใช้ที่เราเนี่ยเราได้ไฟล์ พี ดี เอฟ และเราจะเอาไฟล์เราไปฝากแล้วนะ เราจะทำยังไง เราไปเรียนรู้กันก่อนเลยค่ะ อันดับแรกก็กลับมาที่ไฟล์ที่ทำสำเนานะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลย จากนั้นค่ะจะเห็นอันนี้เป็นคู่มือที่ครูนุ่นทำไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นลิงก์เอาไว้ใต้คลิปให้ด้วยนะคะ เพื่อจะนำไปใช้งานต่อได้นะคะ ก่อนอื่นค่ะก็ทำการสมัครก่อน ถ้าใครที่มีเอ่อ user อยู่แล้วก็สามารถเข้าใช้แล้วก็ไปทำดำเนินการตามขั้นตอนได้เลย ส่วนคนที่ยังไม่มีนะคะ ก็สามารถกดที่ลิงก์ตรงนี้ได้หรือคัดลอกตรงนี้นะคะ แล้วเอาไปเปิดในเบราว์เซอร์ได้นะคะ หลังจากเดี๋ยวขออนุญาตจะต้องทำให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยเนาะ จะได้เห็นชัดๆ ค่ะ ทีนี้หลังจากที่เข้าไปในเว็บไซต์นี้นะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ อ่า พอหน้าตาเป็นแบบนี้เสร็จ สำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชีหรือยังไม่มีอะไรเลยนะคะ เราก็เลือกมุมบนด้านขวาเห็นไหมคะ เขาก็จะเขียนไว้เลยว่ามี Login กับ Sign Up นะคะ ส่วนคนที่ยังไม่มีบัญชีค่ะ ก็กดปุ่ม Sign Up เข้าไปนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่มีบัญชี พอกดปุ่ม Sign Up เข้าไปแล้วนะคะ ก็ทำการเลือกค่ะ กรณีที่เรายังไม่เคยใช้งาน เราก็เลือกเลยว่ามีบัญชีของใคร ส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะต้องเป็น Google นะคะ ก็เลือก Google แล้วโดยใช้ Gmail ของเรานี่แหละสมัครเข้าไป หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราเลือกกรณีที่เรามี Gmail หลายอันหลายชื่อนะคะ ก็เลือกมาหนึ่งชื่อ ก็ขออยากอยากให้เลือกชื่อที่ตรงกับ ในส่วนของที่เราเอามาสมัครทำ Apps Script นี่แหละ จะได้ไม่สับสนนะคะ พอเราเลือกเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็จะให้เราดำเนินการลงชื่อเข้าใช้นะคะ ก็คลิกดำเนินการนะคะ ปุ่มตามนี้เลย หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเป็นสมาชิกเรียบร้อย แล้วก็จะมีโลโก้ของเราขึ้นอยู่ หรือว่าเป็นตัวอักษรย่อของเรานะคะ ขึ้นอยู่แสดงว่าอันเนี้ยเราได้มีบัญชีกับเว็บไซต์นี้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นวิธีการฝากค่ะ ก็คือเลือกนะคะ เลือกไปที่ New Project ค่ะ ตรงนี้มุมบนขวาเหมือนกัน พอ New Project เสร็จแล้วนะคะ ก็มาคลิกเลือกที่ตัวปุ่มแรกเลยค่ะ นี่ grid นะคะ grid Hello Website ตัวนี้นะคะ ตัวแรก พอคลิกเข้าไปเสร็จแล้วรอประมวลผลตามภาพสักครู่ค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมาให้นะคะ ตามหน้าภาพที่ที่แสดงอยู่ตอนนี้เลย หลังจากนั้นเราจะต้องเลือกคำว่าเมนูไฟล์อยู่ด้านซ้ายนะคะ พอเลือกไฟล์เสร็จแล้ว ก็จะสังเกตเห็นมันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ท้ายคำว่าไฟล์นะคะ จากนั้นก็คือกดเครื่องหมายบวกหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นมาให้ตามภาพเลยค่ะ เราก็เลือก Upload a file นะคะ พอ Upload a file เสร็จมันจะเด้งหน้าต่างขึ้นมาให้เป็นหน้าต่างของคอมพิวเตอร์ของเรานี่แหละค่ะ เด้งมาว่าเราจะเลือกไฟล์ไหน เมื่อเราเจอไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เป็นนิทานหรือว่าเป็นไฟล์ที่เราต้องการจะโพสต์แล้วเนี่ย เราก็ทำการเลือกแล้วก็กด Open นะคะ พอกด Open เสร็จแล้ว เขาก็จะใช้เวลาในการประมวลผลสักครู่หนึ่งนะคะ ไม่นานค่ะ แป๊บเดียว หลังจากนั้นไฟล์ของเราก็จะปรากฏขึ้นมาตามภาพเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเราแก้ไขอะไรยังไงกับไฟล์ได้ไหม อันดับแรกค่ะ เมื่อเราคลิกไปที่ภาพนะคะ ภาพไฟล์ของเราตัวตัวข้างหลังภาพตัวนี้ เขาก็จะขึ้นชื่อให้นะคะว่าชื่อไฟล์อะไรนามสกุล พี ดี เอฟ ค่ะ เสร็จแล้วเราสามารถกด Copy ตัวนี้แล้วเอาไปใช้งานได้เลย แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนชื่อไฟล์เราจะได้ไม่สับสนก็กด Rename ได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ หรือถ้าเราโหลดไฟล์ผิด เฮ้ย ไม่ใช่ไฟล์นี้ หรือเราจะเปลี่ยนไฟล์มีการปรับปรุงไฟล์นะคะ ก็สามารถกด delete ได้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ พอเรากด กดเรียบร้อยแล้ว ใช้งานเราปิดไปแล้ว เราอยากจะย้อนกลับมา มาหางานเก่าๆนะคะ ว่าเฮ้ย อยากจะดูว่าลิงก์ที่เราใช้ไปนะลิงก์อะไร ก็กลับมาล็อกอินปกติเลยค่ะ พอล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นตรง New Project ตรงนี้ไม่ต้องกด New Project นะคะ ให้เลือกตรงคำว่า Dashboard ตรงนี้นะคะ กดหนึ่งครั้ง พอกดคำว่า Dashboard ปุ๊บนะคะ มันก็จะโชว์หน้าต่างเมนูนี้เดิมๆที่เราเคยอัปโหลด แต่ไม่ต้องอัปโหลดค่ะ ไปที่ไฟล์ Access นะคะ เสร็จแล้วงานของเราทั้งหมดที่โหลดมันจะอยู่ในใน ปุ่มนี้เลย หรือว่าในงานนี้เราก็สามารถไปเลือกปกติได้เลยค่ะว่าเราเคยอัปโหลดงานไหนไป จะเอาลิงก์ไหนก็ Copy ลิงก์นั้นมานะคะ อันนี้คือขั้นตอนการสมัครและการใช้งานค่ะสำหรับ อี พี หน้าน่าจะต้องเป็น อี พี สุดท้ายและเราจะทำการเอาทำตามขั้นตอนอันนี้ได้เลยนะคะ ท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ไปแล้ว แต่พอ อี พี หน้าเราจะทำการเอาลิงก์มาเลย แล้วก็เอามาวางลงไปในงานของเรา แล้วเราก็จะลองพิจารณางานของเราดูว่าเออพอใจไหม เป็นที่น่าพอใจหรือเปล่าอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าค่ะ